สวัสดีครับ ชาว biker ที่รักทุกท่าน ห่างหายกันไปนานครับสำหรับช่อง Crazy Rabbit Biker วันนี้ตามหัวหน้าปกเลยครับ คือผมพาเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ มาเช็คระยะที่เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล ผมจะมาทำให้เพื่อนๆรู้ครับว่าต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง และเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ศูนย์นี้ก็คือศูนย์ใกล้ๆบ้านครับ คือเราก็ตั้งใจว่าอยากจะเจอพนักงานชาวไทยที่พูดฟังกันรู้เรื่อง แต่ก็มาศูนย์ใกล้บ้านก็กลับมาเจอกับพนักงานพี่น้องเพื่อนเพื่อนบ้านของเรา พูดเขาเถียงกันว่าเช็คหมื่นสองต้องเปลี่ยนหัวเทียน อีกคนบอกถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว ไอ้ผมอะไม่ซีเรียสหรอกครับ จะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนไปเลย แต่ผมอยากจะให้ดูตามระยะของผมให้หน่อย นี่ก็อีกคู่แฝดอีกคันครับ นี่ก็มาเช็คระยะเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราจะใช้น้ำมันตัวไหน นี่เลยครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ กับน้ำมันเครื่องตัวนี้กับหัวเทียนที่ต้องเปลี่ยนที่ระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลครับเพื่อนๆ น้ำมันเครื่องตัวนี้ผมก็จะมาลองดูว่ามันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว สมคำเล่าลือกันไหม นี่น้องเขาก็การตักตวงก่อนนะครับว่าเราจะใส่ แปดร้อย ยังไงเขาก็เทออกก่อน สองร้อย แล้วก็จะเหลือที่ขวดอยู่ แปดร้อย มิลลิลิตรนะครับ น้องเขาก็ใส่ให้ ก็โอเคครับ ได้มาตรฐานดีครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวกับศูนย์บริการใกล้บ้านเรา แต่ชื่อเขาก็ตามป้ายด้านหลังนั่นเลยครับ และน้ำมันเครื่องน้องเขาก็เทกลับคืนให้ด้วยนะครับ เขาใช้เพียงแค่ แปดร้อย มิลลิลิตร หรืออีก สองร้อย มิลลิลิตร ก็เทใส่ขวดเหมือนดังเดิมให้เรา ก็ถือว่าโอเคครับ ผมก็นั่งมองเขาอยู่ว่าเขาจะทำยังไงกับน้ำมันเครื่องที่เหลือ เขาก็ใส่กลับให้เราเหมือนกัน เหมือนเดิมครับ ไว้ใจได้เลย แต่ส่วนหัวเทียนนั้นไม่ได้คืนครับ หมดอายุการใช้งานถึงสภาพของมันก็ถือว่าเป็นการเสื่อมสมรรถภาพของอุปกรณ์ก็จัดการทิ้งไปได้เลยโดยช่างเขาจัดการให้ครับ พี่เขาก็มีการเช็คเบรก ตั้งโซ่ เช็คไฟหน้าไฟหลังความสว่างของดวงไฟต่างๆให้เรา แล้วคราวนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ กับการเช็ค หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกับเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับเพื่อนๆคือสมุดรับประกัน สาม ปีตัวนี้ครับ อ่านกันบ้างก็ดีครับเพื่อนๆ ผมว่ามั่นใจร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆรับมาแล้วไม่ได้อ่าน เรามาดูนะครับ คิว อาร์ Code รับประกันตรงไหน ชื่อที่อยู่เราอยู่ตรงไหน แล้วก็ว่าเช็คระยะเนี่ยตรงไหนบ้างและเปลี่ยนอะไรบ้างในระยะที่เท่าไหร่สำคัญอย่างยิ่งครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้รถเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆด้วยความคงทนถาวรนะครับ เช็คระยะเท่านี้เปลี่ยนไอ้นี่ตรวจสภาพดูได้เลยครับตามสมุดรับประกันตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ตรงตามที่เขาบอกครับคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเปลี่ยนหัวเทียนนะครับอย่างอื่นก็เป็นแค่ตรวจเช็คธรรมดาเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องห่วงครับทำตามคู่มือรับรอง รถจะอยู่กับเพื่อนไปอีกนานแสนนานแน่นอนครับผมการันตี ได้เลยครับผม นี่ครับผมก็มีการเช็คครั้งแรกครั้งที่สองเท่าไหร่ครั้งที่สามเท่าไหร่และครั้งที่สี่เท่าไหร่และเปลี่ยนอะไรไปบ้างโดยช่างชื่ออะไรที่ศูนย์บริการที่ไหนหน้านี้เขาก็จะบอกจนหมดครับ และครั้งหน้าเราก็มาเจอกันที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลครับผม แหมไม่นานเลยแต่ส่วนระหว่างจาก หมื่นสองพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะเพื่อนจะไปถ่ายออกอีกก็ได้นะครับตามกำลังทรัพย์ของเพื่อนๆเลยนะครับผมมั่นใจว่าผมจะประมาณสักสอง สองพันห้าร้อยหรือ สามพัน เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับผม ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ